กลับมาพบกันอีกครั้งที่ Raftar Motor วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายคนรอคอยกับการรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินรบของประเทศไทย ทั้งเรื่องสมรรถนะประสิทธิภาพราคาและแนวโน้มในอนาคตของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ ต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในหัวข้อที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการการบินของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศไทย หรือที่เราเรียกกันว่า RTAF ได้มีการปรับปรุงขีดความสามารถด้านอากาศมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยใช้เครื่องบินรบหลักๆอย่าง F-16 F-5 รวมถึง Saab Gripen C D ซึ่งประจำการมานานและยังคงมีสมรรถนะที่ดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปความท้าทายด้านเทคโนโลยีและสถานการณ์ในภูมิภาคก็เปลี่ยนไป ทำให้ไทยต้องเริ่มมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ทันสมัยกว่า ประหยัดกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้ทำการประเมินเครื่องบินหลายรุ่นจากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็น F-16 บล็อกเศษ 70/72 จากสหรัฐอเมริกาหรือ Gripen E F จากสวีเดนหลังจากผ่านกระบวนการพิจารณาที่ยาวนานกว่า 10 เดือนไทยก็ตัดสินใจเลือก Gripen E F จากซาบประเทศสวีเดนเนื่องจากให้สมดุลที่ดีระหว่างสมรรถนะ ราคาความง่ายในการบำรุงรักษาและศักยภาพในการอัปเกรดในอนาคต ในปี 2025 รัฐบาลไทยได้อนุมัติการจัดซื้อเครื่องบินกริปเปนรุ่นใหม่จำนวน 4 ลำมูลค่าประมาณ 19.5 พันล้านบาทหรือราว 595-600 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือเป็นเฟสแรกของโครงการขยายฝูงบินเครื่องบินรบยุคใหม่ โดยเป้าหมายในอนาคตคือจะมีเครื่องบินกริปเปนทั้งหมด 12 ลำที่ประจำการเต็มรูปแบบการจัดซื้อครั้งนี้เป็นรูปแบบความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสวีเดน หรือที่เรียกว่า Government to Government และมีการแนบแพ็กเกจพิเศษมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโอนเทคโนโลยี การฝึกอบรมบุคลากรไทยรวมถึงการมีส่วนร่วมของอุตสาหกรรมภายในประเทศ เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ Gripen E F ต้องบอกเลยว่านี่คือเครื่องบินรบขนาดกลางที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนี้ มันติดตั้งเรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงระบบ Infrared Search and Track ที่ช่วยให้สามารถตรวจเจอเครื่องบินข้าศึกได้โดยไม่ต้องพึ่งสัญญาณเรดาร์ ซึ่งเหมาะกับการรบในยุคที่เทคโนโลยี stealth แพร่หลายมากขึ้น ในส่วนขององค์การสื่อสารกริปเปนใช้ระบบ Data Link ที่เชื่อมต่อกับเครื่องบินและฐานควบคุมภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การสื่อสารระหว่างหน่วยรบเป็นไปแบบเรียลไทม์และสามารถวางแผนการโจมตีร่วมกันได้อย่างแม่นยำ ซึ่งนี่คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Network Centric Warfare หรือสงครามเชิงเครือข่าย สำหรับอาวุธเครื่องบินกริปเปน E F สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธโจมตีพื้นระเบิดนำวิถีรวมถึงปืนกลอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในลำตัวเครื่องบิน รุ่นที่ไทยเลือกนั้นยังรองรับการใช้งานขีปนาวุธระยะไกลแบบเมตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธ BVR หรือ Beyond Visual Range ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ในแง่ของความเร็ว Gripen E F สามารถบินได้สูงสุดถึงแมค 2 หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการราว 1,500 กิโลเมตร และมีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศที่ช่วยยืดเวลาการบินให้ยาวนานขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือระบบเครื่องยนต์ GEF 414 ที่มีแรงขับมหาศาลแต่กินเชื้อเพลิงน้อย ซึ่งเหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินประสิทธิภาพสูงแต่มีต้นทุนการดำเนินงานต่ำ เรื่องของราคาหลายคนคงอยากรู้ว่า Gripen มีราคาแพงแค่ไหนจากข้อมูลล่าสุดเครื่องบิน Gripen E F1 ลำมีราคาประมาณ 85 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ราคาจริงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่สั่งเพิ่มและเงื่อนไขในสัญญา สำหรับไทยนั้นการจัดซื้อครั้งนี้รวมค่าอะไหล่ การฝึกอบรมและระบบสนับสนุนพื้นดินทั้งหมด ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากว่าการเลือกเครื่องบินรบจากบางประเทศที่มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเกือบเท่าตัว จุดเด่นที่สำคัญของ Gripen คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและการใช้งานที่ยืดหยุ่น นักบินสามารถฝึกฝนและปฏิบัติการได้ง่ายกว่าเครื่องบินรุ่นหนักอย่าง F-15 หรือ Rafale นอกจากนี้ซาบยังให้สัญญาในการถ่ายโอนเทคโนโลยี ซึ่งหมายความว่าไทยจะสามารถผลิตหรือบำรุงรักษาชิ้นส่วนบางส่วนได้เองในประเทศ ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ ในด้านข้อเสียหรือความท้าทายแน่นอนว่าการซื้ออาวุธขนาดใหญ่แบบนี้มักถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของงบประมาณและความโปร่งใส หากการจัดซื้อไม่เป็นไปตามแผนหรือเกิดความล่าช้าในการส่งมอบอะไหล่ก็อาจกระทบต่อประสิทธิภาพของฝูงบินได้ นอกจากนี้ การฝึกอบรมบุคลากรใหม่เพื่อใช้งานระบบที่ซับซ้อนก็ต้องใช้เวลาและงบประมาณเพิ่มเติมเช่นกัน อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ Gripen ของไทยเคยถูกนำไปใช้ในภารกิจจริงมาแล้ว ในปี 2025 ระหว่างความตึงเครียดบริเวณชายแดน ไทยได้ใช้เครื่องบิน Gripen C ในการลาดตระเวนและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ถือเป็นครั้งแรกที่เครื่องบินรุ่นนี้ของไทยถูกนำไปใช้จริงในสถานการณ์กึ่งสงคราม และผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจมากแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและประสิทธิภาพของระบบ มองไปในอนาคตกองทัพอากาศไทยมีแผนจะจัดซื้อ Gripen E F เพิ่มเติมภายในปี 2028 เพื่อแทนที่ F-16 รุ่นเก่าที่จะปลดประจำการการอัปเกรดในระยะยาวยังรวมถึงการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่และอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง ซึ่งจะทำให้ไทยมีขีดความสามารถทางอากาศที่ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซีย ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การเลือก Gripen ของไทยยังสะท้อนถึงความพยายามในการรักษาความสมดุลระหว่างชาติตะวันตกและตะวันออก เพราะในขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคหันไปหาสหรัฐหรือจีน ไทยกลับเลือกสวีเดนซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางทางการเมืองและมีชื่อเสียงเรื่องเทคโนโลยีด้านการบินที่มั่นคง การตัดสินใจครั้งนี้จึงถือเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดของรัฐบาลไทย ในแง่ของประสิทธิภาพเทียบราคา Gripen E F ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะให้สมรรถนะใกล้เคียงกับเครื่องบินรบชั้นนำอย่างราเฟลหรือยูโรไฟเตอร์ไทยูนแต่ราคาถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่ง ยิ่งเมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายการดูแลรักษาที่ต่ำกว่า ก็ยิ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เหมาะสมกับประเทศที่ต้องการขีดความสามารถสูงแต่ต้องบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้เครื่องบิน Gripen E F ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นระบบรบอัจฉริยะที่ออกแบบมาให้ทำงานได้ทั้งการสู้รบ การลาดตระเวนและการป้องกันประเทศแบบครบวงจร ไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ปลอดภัยและพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ นี่คือภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบ Gripen ของกองทัพอากาศไทยที่กำลังจะเป็นกำลังหลักในทศวรรษหน้า ถ้าคุณชอบคลิปแนวรีวิวเทคโนโลยีการบินและยานยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Raftar Motor แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ